รู้ทันฝุ่นด้วยแอป LifeDee ดีดี
คืออะไรอ่ะป้า
ก็แบบนี้ไง
แอป LifeDee แอปสำหรับใช้เช็คค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ สีฟ้า อากาศดีมาก ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ สีเขียว อากาศดี แต่กลุ่มเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงทำกิจกรรมกลางแจ้ง สีเหลือง อากาศปานกลาง หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง กลุ่มเสี่ยงควรสวมหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า สีส้ม อากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง และสวมหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า กลุ่มเสี่ยง ไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้ง สีแดง อากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพ งดทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากจำเป็น ควรสวมหน้ากากป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า
และตอนนี้ค่าฝุ่นสีอะไรอะป้า
สีส้ม
ฮะสี
ฮะสีส้ม
และเอาไงดีอะป้า
นี่ไง ป่ะเราไปทำหน้าที่
และเมื่อค่าฝุ่นเกินค่ามาตรฐาน สิ่งที่ป้าต้องทำคือ หนึ่ง ปักธงสีเพื่อให้คนในชุมชนรู้ค่าฝุ่นเหมือนกัน สอง บอกผู้ใหญ่บ้านให้ประกาศเสียงตามสาย สาม แนะนำให้กลุ่มเสี่ยงใช้แอป LifeDee และวิธีการป้องกันตนเอง
รู้ทันฝุ่นด้วยแอป LifeDee ของแท้